PARTY สนับสนุนโดย Pioneer Joy Ride ช่วง DARA PARTY Hangout
มาถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้างานนะคะ บรรยากาศคึกคักคึกคืนมาก มีทั้งสื่อมวลชน แล้วก็ผู้คนที่สนใจมากมาย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มารอเจอลูกตาลรุจนาเองค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ก็ <laughs> เขาก็มารองานเปิดตัวนะคะภาพยนตร์โหดหน้าเหี่ยวนั่นเองนะคะ ก็หลายๆคนเชื่อว่าน่าจะต้องติดใจผลงานของพี่ยอดแน่นอนเลยนะคะ อีกหลายๆคนอาจจะเป็นแฟนคลับของน้องเซนหนึ่งอะไรแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ต้องรออีกสักครู่หนึ่งถึงจะเริ่มงานกันค่ะฉะนั้นเรามาใช้เวลาให้เป็นประโยชน์โดยการไปสืบหาความลับของพวกเขากันดีกว่าค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่ยอดนะคะ แล้วก็ ว่าที่ซูเปอร์สตาร์ทั้งสองนะคะมาสวัสดีทักทายเขาด้วยกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะพี่ยอดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เอาเรื่องตรงนี้หรือว่าเรื่องในหนังครับเอาเรื่องตรงนี้คือหนักใจมากครับ
ตรงนี้หนักใจมากเลยใช่ไหมคะ
แต่หนังไม่หนักใจครับหนักใจตอนนี้ครับ
ฝั่งนู้นหนักเป็นพิเศษใช่ไหมคะพี่
คือเขา เป็นเจ้าของโออิชิครับชื่อ เป็นคุณตันครับ
โอ้น้องตันน้องตันสวัสดีค่ะน้องตัน
ก็เลยเขาเลย สบาย
ครับ
สบายดีไหม
สวัสดีครับ
ชอบพี่เขาไหม
ชอบครับ
นั่นแน่
ทำงานกับพี่ยอดยากไหม
ไม่ยากค่ะ
ยอดดุไหม
ไม่ค่ะ
พี่ยอดมองอยู่ข้างๆใช่ไหมเอาความจริงเอาความจริงความจริง
ไม่ดุค่ะ
จริงเหรอแล้วคนนี้ล่ะยอดดุไหมครับ
ไม่ดุครับ ใจดีมากเลยครับครูเอาภาษาไทยมาเป็นภาษาสากลดีไหมครับ
จำมือดี เลยมากกว่า
ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ไปดูหนังเรื่องโหดหน้าเหี่ยวกันเยอะๆค่ะ เพราะว่านักแสดงทุกคนก็แสดงอย่างกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แอนนาสวัสดี
สวัสดีครับ
เรื่องนี้พี่แอนนารับบทเป็นใครเอ่ยคะ
เป็นแจ็ควัดแจ้งครับ
เจ๊กวัดแจ้งเลยค่ะ
เป็นลูกน้องสองของเตยก็คือคุณจตุรงค์
จะต้องพูดแบบว่าพูดไม่ชัดด้วย
พู ดไม่ชัดเป็นแบบพวกจีนไหหลำฮอกเกี้ยนอะไรพวกเนี้ย
โอ้พูดยากมากไหมคะ
ยัดสดๆ
ก็คือเรื่องมันเกิดขึ้นจากผมเนี่ยมาล้างแค้นนุ้ยซึ่งเป็นชื่อไทยไดมารูในเรื่องที่ชื่อสองคลองเตยในเรื่องราวก็มีตัวเด่นก็มีสองคนเนี่ยตัวอื่นไม่มีอะไรแล้วครับ
ค่ะ อ้าว ยังไง
<laughs> นี่ก็ไม่มีอะไรครับคนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ
ค่ะ
น่าจะเล่นกันแค่สองคนก็พอ
ตอนแรกจะเล่นกันแค่สองคนแต่ก็ดีว่ามันไม่มีมันดูเหงาๆก็เลยเอาพวก
เอามา
คุณมาแจมๆนิดๆแค่นั้นเอง
เห็นพี่ลงเนี่ยนะ มีแก๊กสนุกสนานร่าเริงอะไรมาอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยจะเล่นแบบฉีกนอกลู่นอกทางไปได้ละถ้าเล่นก็ต้องเล่นในกรอบของ
ค่ะ
แก๊กทุกแก๊กแก๊กทุกแก๊กที่อยู่ในเรื่องก็ต้องอยู่ในมุกนั้นเลยอยู่ในเรื่องนั้นเลยไม่
ความเป็นหนัง คือเส้นเรื่องอ่ะ
เอาแก๊กเลยเถอะ
ทำไมต้องโหดหน้าเหี่ยว
เอาซะร้อนเลย
มันมียาที่แบบว่าคล้ายๆเป็นแบบว่าเป็นหลอด
ขาวๆใช่ไหม
ขาวๆอ่ะแต่พระทายแล้วยัง
ทาแล้ว ทาแล้วในหนังก็ทา
ยาสีฟัน
คุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
หรือว่าที่เราหน้าเหี่ยวนี่เป็นเพราะว่าเริมใช่ไหมคะ
เป็นเริ่ม มันเริ่ม
คือเรื่องมันตกยุคกลับมาไงคือไม่ใช่ตกยุคย้อนยุคนะคือแบบว่าเรายังชอบอะไรยุคเก่าๆคือ
ใช่ อย่างการแต่งตัว
อายุตอนอายุมากแล้วก็
อันนี้รุ่นนี้คือ
ในเรื่องอ่ะ
2552 แต่พวกเราเนี่ยอย่างพี่ลงอย่างนุ้ยเนี่ยการแต่งตัวยังไปอยู่รุ่น2499อะไรอย่างนั้นอยู่เลย
ค่ะ
ไอ้สอง
อีโย พ่อห้ามเองไม่ได้เลยใช่ไหม
ภาพยนตร์เรื่องนี้
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเคลียร์เรื่องเริ่ม
ภาพยนตร์เรื่องนี้ผมขอพูดคำเดียวเลยไม่ดูไม่ได้แล้วครับ
นั่นไง
ค่ะ เรื่องนี้พลิกบทบาทจากตอนเป็นแสบสนิทยังไงบ้างเอ่ย
โตขึ้นค่ะ ก็คือโตขึ้นในบทเนี่ยโตขึ้น ผู้หญิงเรื่องที่แล้วเนี่ยสวยในสาบสนิทเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเป็นแนวสาวชาวบ้านเด็กๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นสาวไม่ชาวบ้านเท่าไหร่อยู่ในกรุง
ค่ะ ใสๆ อ่า
แล้วก็โตขึ้นคือเป็นผู้หญิงที่อยากจะโตอยู่แล้ว อยากพิสูจน์ให้พ่อเห็นว่าเราไม่ใช่เด็กอีกต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ งานครั้งแรกเลยกับพี่โจ๊ก
ค่ะ
ถึงขั้นเจ็บตัวกันเลยทีเดียวเชียว
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้อาการดีขึ้นหรือยังทุกคนเป็นห่วง
ก็เนี่ยมีแผลตรงนี้เป็นแผลร่วมสาบาน แล้วก็ตรงก้นกบ ก็จากที่ก้นไม่ค่อยมีอยู่แล้ว กระแทกไปอีกก็ก้นยุบเข้าไปอีก ก้นยุบเข้าไปอีก
โอ้
ก็หายไป
รับบทบาทเป็นมงคลลาม่า เป็นคนจะชอบอะไรเก่าๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยยุคนี้มันเป็นซีดีแต่ผมเกิดวิดีโอคนบ้าอะไรจะไปซื้อวิดีโอไปดูไม่มีสมัยนี้ก็มีแต่เครื่องซีดีก็มันให้มันคล้องกับเนื้อเรื่องเพราะชื่อเรามันชื่อมงคลลาม่าไง ยอดนี่จะเป็นคนเก่งนะเขาเก่งกว่าตลก
ค่ะ
แต่เขาทำอย่างตลกไม่ได้เท่านั้นเองยอดก็บอกว่าอยากตัวอย่างนี้ต้องเป็นนักคอม คนอื่นก็ไม่ได้เพราะน้ำเสียงเราเสียงเวลาเราด่าเราอะไรมันจะชัด ก็เป็นนักคอมเรื่องนี้สะบักสะบอมทั้งโดนยิงทั้งโดนแทงสารพัดไม่ตาย
โอ้ยตาโหดประเภทไหนเนี่ย
นี่แค่น้ำจิ้มนะคะก็สนุกแล้วก็ฮาขนาดนี้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนี่เดี๋ยวจะได้เข้าฉายแล้วค่ะโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเลยนะคะต้องเตรียมทิชชู่เข้าไปซับน้ำหมักน้ำลายที่กระเซ็นหกตามรายทางของคนข้างๆและของตันเองด้วยแน่นอนนะคะเดี๋ยวยังไงไปดูหนังเสร็จแล้วก็จะไปเล่าให้ตุ๋ยฟังนะจ๊ะแต่ไม่เล่าให้ทุกคนฟังหรอกให้ไปดูเองค่ะ ไปละ
อยากดูมากค่ะโดยเฉพาะเซนเวลาเซนหนึ่งหัวเราะจะชอบทำจมูกเงี้ยเซนหนึ่งก็เป็นแฟนของมิล่าแล้วก็ห้ามใครยุ่งนะคะโหยน่าดูมากๆเลยค่ะ มีแก๊กมีอะไรขำๆเยอะมากมายเลยค่ะ
สุดยอดเลยพี่
รับรองว่าฮาแน่นอนครับ
แค่ดูตัวอย่างหนังก็อยากดูแล้วเนาะ
ภาพยนตร์ที่จะทำให้ทุกๆคนเนี่ยมีความสุขได้
โหดหน้าเหี่ยว
DARA PARTY
เมื่อกี้ไปดูหนังมา
เออลืมถามเลย
สนุกมาก สนุกมากนี่แบบ
เป็นยังไงบ้างโหดหน้าเหี่ยว966งานเปิดตัวนี่อลังการตลกขบขันยังไง
คือแค่เปิดตัวก็ฮานะจุดๆนี้แล้วอะ
จริงเหรอ
ใช่ แล้วแบบทุกอย่างสนุกมากเข้าไปข้างในคือหนังสนุกมากแล้วก็มีข้อคิดดีๆด้วย
ค่ะ
แต่ว่าด้วยจรรยาบรรณของแพทย์คงพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ คงต้องไปดูกันเองอะค่ะ
ที่เป็นแพทย์ตอนไหนเนี่ย
<laughs> จิตแพทย์
เป็นแพทย์ตอนไหนเนี่ยฮะและที่บอกว่าฝากไปหวัดเอ้ยไปไม่ได้ไปหวัดดีฝากไปหอมแก้มน้องเซนนะคะ
<laughs> เอานะ เออก็เรียบร้อยไปแล้วค่ะ
จุบๆแล้วนะ
ใช่แล้วค่ะขมือบปากงับหู
ขอบคุณมากค่ะ เฮ้ยแต่ลูกตาลพอเราพูดเรื่องตลกหรือแบบบรรยากาศของรายการแล้วมันไม่ใช่แล้วแหละเพราะว่าตอนนี้เวลามัน น้อยเต็มทีค่ะ
ทำไมอ่ะ
มันใกล้จะหมดแล้วอ่ะมีอะไรก็ต้องรีบฝากคุณผู้ชมเลยตอนนี้
อ๋อค่ะ
ค่ะ
งั้นเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะ
มีงานดีๆกันไหม
มีสิคะ
อือฮึ จ้ะ
งานนี้เลยค่ะ Pepsi I Can เต็มที่ให้โลกเห็นค่ะ
อืม
กิจกรรมดีๆของ Pepsi ที่จัดให้วัยรุ่นทุกคนได้ออกมาเลยนะปลดปล่อยพลังความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่มีพื้นที่นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่า I Can Space
อ๋อให้โชว์ความสามารถอะเหรอ
ใช่แล้วเอาไม่ว่าจะทำอะไรมั่ง ร้อง
ค่ะ
เล่น เต้น
อืม
ดนตรี อาร์ต รูบิกงี้ อะไรบ้าง
บีบอยเหรอ
บีบอย ควงปากกา กราฟฟิตี้
โอ้โห เยอะมากเลยค่ะ
โอ้เยอะมากเลยค่ะ
เราสองคนทำไม่หมด
<laughs> ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ยังมีคอนเสิร์ตมันๆ จากศิลปินสุดฮอตด้วย
โอ้โห ได้เลยค่ะไปร่วม
ไม่ใช่แค่นั้น
ค่ะ
มีอีก
ยังอีกเหรอ
ค่ะ แฟชั่นโชว์ ไอเดียกิ๊บเก๋มากันหมดเลยฉันใครก็ตามที่อยากรู้ว่าคนดังเขามีความลับอะไร มีอะไรเก๋ๆจะมาบอกนะคะ รู้แน่นอนที่งานนี้
อาค่ะพากันเข้าไปนะคะ วันเสาร์ที่31มกราคมนี้ค่ะ ที่สยามสแควร์ซอย 3 นี่เองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วัยรุ่นหรือวัย teen คนไหนนะคะ อยากรู้ว่าต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเนี่ย สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ
ค่ะ
ที่ www.pepsithai.com ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ใช่แค่งานนี้เท่านั้นนะคะ
ยังมีอีกเหรอ
ในวันเดียวกันเลยค่ะ
ค่ะ
มีงานฟุตบอลประเพณี ธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
65 ค่ะ
โอ้โห จุ๋ยเคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์รุ่นสมัยไหนแล้วคะ
เอออย่าพูดถึงสมัยดีกว่าพอพูดถึงตัวเลขเนี่ยมันรู้สึกว่าเวลามันดูยาวๆสะเทือนใจค่ะ
สะเทือนใจนิดนึงใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือสถาบันก็ยังอยู่ในจิตใจของเราเสมอ เราก็จะไปเชียร์ทั้งคู่เลย
ใช่แต่ว่าเราเชียร์ใช่ เพราะว่ายังไงเราก็เป็นพี่น้อง
ใช่ไหม ใช่แล้วค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสถาบันไหนชนะเรายินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าธรรมศาสตร์ชนะก็โอเค เอ้ยพูดเบาพูดเบา
เสียงแอบหรีลงนะ
แอบวิว
<laughs> ก็ต้องไปดูว่าใครแบบว่าแปลโค้ดรหัสที่ไหนสวยใช้ความสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์กัน
ว่า ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีธีมด้วยค่ะ
อีกแล้วเหรอ อ๋อ รู้แล้วค่ะ เพราะว่าจำได้สานต่อก่อความคิดสร้างจิตสาธารณะ ในวันเวลาเดียวกันเลยค่ะ ช่วงบ่ายๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วันเสาร์ที่31มกราคมขอย้ำอีกทีนะคะ ที่สนามศุภชลาศัยค่ะ ยังมีอะไรอีกไหมคะเนี่ย
โอ้สองงานแล้วยังไม่พอค่ะ
โอ้โห
วันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ
นี่เลยครั้งแรกของเดวา PARTY ค่ะ
ค่ะ
เราจะได้ไป PARTY กันที่คาเฟ่เทเรสค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ มีวงไม้นะคะ แล้วก็มีเซเลบริตี้สาวสวยนะคะวีเจวุ้นเส้นมาร่วมงานและเรานะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
ก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ หมดเวลาแล้วอย่างจริงจัง
ใช่ค่ะ แต่ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะ ที่เราสองคนมาถ่ายทำรายการนะคะ ร้าน Red Mango นะคะ อยู่ที่สยามเซ็นเตอร์ชั้น 4 ค่ะอยู่กับลูกตาลก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
ค่ะ
พบกับรายการ DARA PARTY ได้ใหม่นะคะ ทุกคืนวันพุธ 5 ทุ่ม 20 นาทีนะคะ ทางช่อง
ใช่แล้ว
5 สำหรับวันนี้จุดและลูกตาลต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบาย ไปแล้วนะ
DARA PARTY